สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น New Balance นะครับ White Pink นะครับ ก็สีชมพูนะครับ กล่องสีเทาๆนะครับ กล่อง New Balance นะ ตัวนี้สวยมากนะครับ สีชมพูหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ก็วัสดุเหมือนเดิมนะครับ ตรงลิ้นจะเป็นหนังนะครับ อ่า ข้างหน้าก็จะเป็นผ้านะครับ ระบายอากาศได้ดีนะครับ ใน New Balance นะครับ น้ำหนักเบาอยู่แล้วนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ข้างๆจะเป็นออกเลื่อมๆนะครับ สีบอลนะครับ สนใจรุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับ ก็ดูแบบได้ที่ ไลน์นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ จะมีรูปหลายรุ่นเลยนะครับ อ่า ก็ร้านเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ตัวนี้สั่ง สอง วันนะครับ สั่งเมื่อวานวันนี้ได้ของแล้วนะครับ ก็ส่งให้ลูกค้าเลยวันนี้นะครับ อ่า ยังไงก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ที่ร้านนะครับ ขายแต่ของแท้นะครับ ไม่ขายของปลอมนะครับ แล้วก็ขายแต่มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ อ่า พวกนี้เป็นราคา resale นะครับ ช็อปหมดแล้วนะครับ ก็หาข้างนอกให้ ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ